ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ร้านนี้นะครับคนมุงเยอะขนาดนี้นะฮะคุณผู้ชมทางบ้านแนะนำมาบอกว่ามีร้านหนึ่งอยู่แถววังหลังขายขนมปังทอดโอ้โหคนมุงกันเพียบเลยเดี๋ยวไปดูนะครับมีอะไรให้ตามไปชิมกับ World Gas ครับ
ตามไปชิมกับ World Gas
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคนขายก็อ้วน คนสัมภาษณ์ก็อ้วนคนมากินก็เพิ่มความอ้วนนะฮะ
ไม่อ้วนค่ะ ไม่อ้วน
ร้านนี้ก็บอกว่าขนมปังอร่อยมากชิ้นเท่าไหร่จ๊ะ
อ่า สิบสองกับสิบห้าค่ะ โดนัทน้ำตาลเก้าบาท
แล้วเรามีกี่ไส้ครับ
มีประมาณสิบเอ็ดไส้ค่ะ
แล้วเริ่มขายในกี่โมง
สิบเอ็ดโมงค่ะ
หมดกี่โมงเนี่ย
บ่ายโมงครึ่งค่ะ
นี่คนมุงกันเพียบเลยนะฮะเราถ่ายทำอยู่กำลังรอไม่ได้มาดูผมนะรอขนมปังใช่ไหม อ้าวมาเล่นเกมกันหน่อยนะครับจับได้สีเขียวเอาตุ๊กตาใส่ทิชชู่น้องเติมสุขไว้บริการลูกค้า
โอเค โอเค
จับได้สีน้ำเงินเอาพวงกุญแจไว้ล็อกร้านแล้วกันอ้าวขอให้โชคดี
ล้วงของไม่ขึ้น
ชึ่งได้สีน้ำเงินนะครับเอามอบไปเลยนะครับพวงกุญแจน้องเติมสุขนะฮะจับได้สีน้ำเงินนะครับแล้วมาวังหลังนะครับอย่าลืมแวะมาชิมร้าน
ปังโดค่ะ
อร่อยแน่นอน
แน่นอนค่ะ
ตามไปชิมกับ World Gas ครับ
หากคุณมีร้านเล็กร้านอร่อยแต่ไม่ค่อยได้ออกทีวีเขียนมาบอกเราเราจะตามไปชิมส่งมาได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้แล้วเราจะตามไปชิมกับ World Gas สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas
ชวนชิมอินเตอร์นะครับวันนี้ทางรายการจะเดินทางไปญี่ปุ่นนะครับไปหาร้านอร่อยถูกๆมาแนะนำกันนะครับถ้าเกิดไปญี่ปุ่นอยากทานอะไรนะครับ
โซบะค่ะ
อยากทาน
ข้าวผัดค่ะ
ข้าวผัดเดี๋ยวเราจะไปหามาให้นะครับถือว่าแนะนำนะครับวันนี้เราก็มอบให้
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทจาก World Gas ให้ร้านกอพิพัฒน์ด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงชวนชิมอินเตอร์ สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas
วันนี้ครับคุณผู้ชมครับผมมาที่โตเกียวอีกแล้วครับช่วงชวนชิมอินเตอร์กับ World Gas นะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นเขาแนะนำมากเลยนะฮะคือบีกิวกูเม่ครับเป็นอาหารอร่อยราคาถูกคนญี่ปุ่นแนะนำกันเยอะเลยแล้วก็นิยมไปทานกันวันนี้ผมก็มีตัวแทนชาวญี่ปุ่นนะครับจะแนะนำให้รู้จักนั่นก็คือมันมันแมนเย่ฮัลโหล เขาจะเป็นคนแนะนำร้านอาหารที่อร่อยราคาถูกให้เยอะนะฮะในญี่ปุ่นให้ผมรู้จักนะครับต่อไปก็ต้องพึ่งเขาคนนี้เลยนะครับแต่วันนี้ที่เราพามานะครับร้านเนี่ยรับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องถูกใจนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันก่อนว่ามีอะไรน่ากินบ้างมันมันแมนโอเค go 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 คุณผู้ชมครับวันนี้โชคดีมากๆเลยนี่ครับเขาอนุญาตให้ผมนะฮะขึ้นมาดูวิธีการทำเส้นโซบะของเขาสดๆโดยใช้เครื่องทำเรียกได้ว่าทำเส้นสดๆเลยตัดกันสดๆครับ โอ้โหนี่ครับเขาเรียกว่าเป็นข้าวผัดที่แปลกใหม่ผมก็ไม่เคยกินไม่เคยเห็นเหมือนกันนะฮะคือวิธีการทำเนี่ยนะครับเชฟของญี่ปุ่นในร้านเนี่ยนะครับเขาจะเตรียมน้ำซุปไปก่อนแล้วก็มาผัดข้าวผัดเขาก็จะทำการผัดข้าวผัดก่อนตอนแรกผมก็นึกว่าข้าวผัดธรรมดาครับผัดผัดไปคงงั้นๆแหละคงแบบว่าข้าวผัดกุ้งธรรมดาแต่ปรากฏว่าอันนี้เป็นเมนูข้าวผัดน้ำซุปครับ หลังจากผัดข้าวผัดเสร็จแล้วไม่พอข้าวผัดนี่นะฮะก็จะใส่ลงในชามหินนี่นะฮะแล้วก็เอาไปเขาเรียกว่าอยู่บนเตานะครับเผาไฟให้ร้อนระอุจากนั้นเนี่ยน้ำซุปกุ้งที่ได้เนี่ยเอามาเทลงในข้าวผัดฟูเลยแล้วก็ ให้เราเนี่ยคนให้เข้ากันเหมือนที่ผมทำอยู่เนี่ยฮะ ว้าวร้อน อืมอร่อยหอมคือมันจะเป็นข้าวผัดหอมหอมน้ำมันซึ่งบ้านเราเนี่ยจะเป็นน้ำมันหมูนะแต่ที่นี่ผมไม่รู้เขาใช้น้ำมันอะไรแล้วก็พอราดน้ำซุปเข้าไปไม่น่าเชื่อว่ามันจะกลายเป็นข้าวผัดแนวแฉะๆแหละแต่ว่าหอมอร่อยดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่รสชาติดีลองมาชิมดูได้ มาถึงอีกเมนูหนึ่งนะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่ามาร้านเนี่ยเห็นไปแล้วนะครับตอนต้นรายการผมพาไปดูเขาทำเส้นโซบะสดๆยากิโซบะเนี่ยเขาจะมีน้ำซุปให้ด้วยดูเป็นอาหารธรรมดาแต่หลายคนที่มาทานโดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยก็บอกว่าโอ้สุโคยสุดยอดว่างั้นเถอะพูดไปแล้วจะหาว่าโกหกไม่ต้องปรุงแล้วแล้วคุณจะรู้ว่ามันเหนียวนุ่มหนืดอร่อยกรุบกรุบขนาดไหนต้องลองมาเคี้ยวดูเอง ถ้าติดคอเขามีน้ำซุปให้ จานที่ผมสั่งมาเนี่ยนะครับคุณสามารถแบ่งครึ่งหนึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งเนี่ยกินแบบแห้งก็ได้อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาไปใส่น้ำซุปก็ได้แบบนี้เป็นได้ทั้งแบบว่ายากิโซบะแบบแห้งแล้วก็ยากิโซบะแบบน้ำ วันนี้ต้องขอบคุณมันมันแมนมากเลยนะครับมานั่งจุ้มปุ๊กอยู่ตรงนี้แอบดูผมกินอยู่ <laughs> ส่วนสนนราคาชุดนี้แปดร้อยเยนส่วนข้าวผัดเมื่อสักครู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เยนร้านเนี่ยอยู่ในโตเกียวครับคุณผู้ชมนั่งรถไฟนะครับมาลงที่ station ฮองโกทรีโชมินะครับแล้วก็ถนนนี่เรียกว่าคาซุก้าโดริติดตามคราวหน้านะครับชวนชิมอินเตอร์ ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปนสามสิบสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์รับทันที หนึ่งพัน บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดยกะทิถุงพาสเจอร์ไลท์ตราชาวเกาะ ลูกชิ้นหมูโหเด้ง ช่วงแจกเป็นล้านโชควิ่งชนคนโอนโบตันปีห้าหก สวัสดีครับพี่หกครับคือผมอยากจะได้ยาบำรุงเพราะช่วงนี้ซูบเหลือเกินนี่นะฮะอยากจะสมบูรณ์เหมือนสมบูรณ์เภสัชอุดรธานีแนะนำยาเลยดีครับ
นี่สูบหรือสูบครับ ยาไม่ต้องรับดีกว่า รับมุกผมไม่ทันดีกว่า รับได้เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยแล้วถ้ารับไม่ได้อะ
จ่ายเอง
ว่ามาเลย
นกสินใจแต่งงานกับนกฉัตรชัยนามสกุลใหม่คืออะไรครับ
เป่งพาณิชย์คำถามเหนือเมฆผมรู้เป่งพาณิชย์
ฟังคำตอบนะครับผิดครับ
ผิดเหรอผิดได้ไงอ่ะ
นามสกุลใหม่คือเจริญปุระครับ
นามสกุลใหม่คือเจริญปุระ คนอุดรนี่ตลกจังเลยว่ะถ้างั้นผมมีผลิตภัณฑ์โบตันมอบให้ด้วยโอ้โหนามสกุลใหม่จะเออแล้วก๋วยเตี๋ยวอะไรที่แนะนำอ่ะ
ขอบคุณครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณครับ
อ่าเลี้ยงผมใช่ไหม
ผิดจ่ายเองครับ
แจกเป็นล้านนะครับโชควิ่งชนคนโอมโบตันปีห้าหกนะครับยังแจกอย่างต่อเนื่องนะครับซูซูกิสแมัชนะครับรางวัลทองคำและรางวัลอื่นๆเพียบเลยนะครับรีบส่งกันเข้ามานะครับชิ้นส่วนที่พลาดโอกาสนะครับก็จะสมทบไปจับในครั้งต่อไปด้วยนะครับและสัปดาห์หน้าจะมารู้แล้วครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีประจำเดือนมีนาคมรีบส่งกันเข้ามานะครับอืม สนับสนุนโดยแจกเป็นล้านโชควิ่งชนคนโอมโบตันปีห้าหก